สวัสดีครับสำหรับคนเข้ารับชมช่องของผมนะครับ ผมลงคลิปของหวยฮานอยให้สองสูตรแล้วนะครับ สูตรรอบ วี ไอ พี แล้วก็รอบปกตินะครับ แล้วก็ลองไปดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้าเป็นรอบ วี ไอ พี เนี่ยผมคำนวณแล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็แยกให้ด้วยนะครับ เป็นแยกอิสระ ส่วนหวยไทยกับหวยลาวเนี่ย หวยลาวผมคำนวณให้แล้วนะครับ ส่วนหวยไทยเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ แต่ว่าผมขอลงหวยฮานอยชุดพิเศษก่อนนะครับ ชุดพิเศษเนี่ยผมคำนวณแล้วผมได้มาแล้วนะครับ ผมขอลง ให้ท่านไปวิเคราะห์นะครับ ก็ย้ำนะครับช่องของผมเป็นช่องของการนำตัวเลข ลงมาให้นะครับ ให้ดู ว่าเป็นสูตรของผมนะครับ ท่านเอาไปวิเคราะห์อีกชั้นนึงนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เอาไปวิเคราะห์ดูหรือว่าด้วยความบันเทิงก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูของหวยฮานอยนะครับ หวยฮานอย รอบพิเศษนะครับ รอบพิเศษ ของวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ สองห้าหกเจ็ด เป็นสูตรของ ตัวให้ตัวบนก่อนนะครับ ตัวบนเนี่ยเด่นนะครับ เด่นห้านะครับ รองสามนะครับ แล้วก็เป็นคู่จับนะครับ ผมจับให้นะครับ ห้าศูนย์นะครับ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด สามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ ตัวกันนะครับ กันเคลื่อนนะครับ ตัวกันเคลื่อน เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะครับ ครับผม ก็ ลงอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรพิเศษนะครับ ที่ผมเห็นคนชอบวิเคราะห์กันนะครับ ผมก็มาลงให้นะครับ ก็เป็นสูตรของผมนะครับ จะแยกบนแยกล่าง อันนี้เป็นสูตรบนนะครับ ท่านเอาไป <coughs> ไปพิจารณาอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือผมลงให้ให้ท่านวิเคราะห์ดูนะครับ แล้วก็ผมจะลงให้ตัวล่างต่อเนื่องนะครับ ขอเปลี่ยนกระดาษก่อนนะครับ หวยฮานอยนะครับ รอบพิเศษนะครับ รอบพิเศษ งวดสิบเก้านะครับ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด สองห้าหกเจ็ดเป็นสูตร สูตรล่างนะครับตัวตัวนั้นเป็นสูตรบนแล้วนะครับ <coughs> สูตรล่างเนี่ยเด่น เด่นห้านะครับ รองสี่ แล้วก็เป็นคู่จับนะครับ คู่จับ ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดนะครับ แล้วก็มาดูชุดกันนะครับ ชุดกัน เคลื่อนนะครับ มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรของฮานอยพิเศษสูตรล่างนะครับ สูตรล่างท่านเอาไปซื้อกลับด้วยนะครับ จะเป็นสูตรที่ผมคำนวณแล้วเข้า นะครับก็ผมก็มาลงให้นะครับ ฝากท่านลองพิจารณาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมนิดนึงนะครับ หรือกดแชร์ เพราะว่าช่องผมเนี่ยก็คือจะอยู่ได้สำหรับ เอ่อมีคนดูนะครับ ถ้าช่องผมไม่มีคนดูก็จะจะอยู่ไม่ได้นะครับ ฝากยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ